สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าถวายพระสงฆ์พระบรมศพณพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ณ พระอุโบสถวัดบัวขวัญ พระอารามหลวง นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี รับมอบน้ำดื่มบรรจุแกลลอน ขนาด 20 ลิตร และขนาด 5 ลิตร จากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 2 สุพรรณบุรี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในเขตพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรี และร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ประจำศูนย์ป้องกันน้ำท่วม โดยมีคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมรับมอบ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ณ บริเวณศูนย์ป้องกันน้ำท่วม ท่าน้ำนนทบุรี นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรี ร่วมในพิธีเปิด โครงการกิจกรรมเพื่อสังคม MEP CSR นักศึกษาหลักสูตร Medical Hub Executive Program รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ณ พื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศ 3 นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีนายกิติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ว่าที่ร้อยตรีไทยวัฒน์วงการค้า ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา และกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เข้ารับรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง ประจำปี 2568 ระดับเทศบาลนคร ระดับดีมาก จากนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ถือเป็นรางวัลที่มอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลงานโดดเด่นรอบด้าน ทั้งด้านการบริหารจัดการ การให้บริการประชาชน และการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ณ โรงแรมเซ็นทาราไรท์ศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ เทศบาลนครนนทบุรี ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงแห่งเดียวของจังหวัดนนทบุรี ที่ได้รับรางวัลนี้ในปี 2568 แสดงถึงศักยภาพ ความมุ่งมั่น และความเป็นเลิศในการพัฒนาเมือง และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง รางวัลนี้สะท้อนถึงความสำเร็จของการบริหารงานภายใต้นโยบาย ของนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม โปร่งใส และทันสมัย เพื่อให้เทศบาลนครนนทบุรีเป็นเมืองที่น่าอยู่ของทุกคนอย่างแท้จริง นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายปฏิยุทธ์อยู่ผ่อง เลขานุการนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับ รองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองใหม่โคกกวด จังหวัดนครราชสีมา ที่นำคณะจากเทศบาลตำบลเมืองใหม่โคกกวด มาศึกษาดูงานเรื่อง การจัดการขยะอินทรีย์ในชุมชนของเทศบาลนครนนทบุรี เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ณ ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครนนทบุรี นายประวีแสงแก้วรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกิจกรรมขยะไร้บ้าน ซึ่งสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดขึ้นเพื่อการเก็บขยะชิ้นใหญ่ภายในชุมชน เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม บริเวณใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ เทศบาลนครนนทบุรี เปิดจุดให้บริการรับลงทะเบียนร้านค้า ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสณห้องโถงอาคาร 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี และจุดบริการตามตลาดต่างๆ ภายในเขตเทศบาล โดยมีพ่อค้าแม่ค้า ในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมลงทะเบียน เจ้าหน้าที่จากทางเทศบาลได้อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ ทั้งการตรวจสอบเอกสาร และให้คำแนะนำขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อย สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว สำนักช่างดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับ ภายในชุมชนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุด ซอยกรุงเทพนนท์ 12 แยก 2 ซ่อมแซมถนนบริเวณซอยกรุงเทพนนท์ 7 แยก 3 เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ กองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน ออกให้บริการประชาชนเคลื่อนที่ Mobile Unit ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซอยงามวงวาน 27 สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า เทศบาลนครนนทบุรี สวัสดีค่ะ